ชิมกันว่ามัน
โอ้ใช้ที่คีบนะคะคีบเข้าไปคือมันนุ่มนะ
ดูจุยซี่มากเลยนะ
ใช่ดูจุยซี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส้มจิ้มเข้าไป่ก็คือแบบน่ากินมาก
ใช ซ้ำ
ปรึกษาเรียนต่อ UK USA ออสเตรเลียกับพี่ WIN Education ตัวแทนอย่างเป็นทางการกว่า 200 มหาวิทยาลัย
พี่วินมีแจกโค้ดลับท้ายคลิป ดูให้จบนะ
เนื้อจิงโจ้มาถึงแล้วนะคะก็คือ
มันเป็นแบบ skewer
เป็น skewer เนาะก็ไม่ได้แบบเป็นสเต็กโดยสิ้นเชิงอะไรขนาดนั้นเรามาลองชิมกันว่ามันยัง
ใช่ใช่ใช่ โอ้คือพอใช้ที่คีบนะคะคีบเข้าไปคือมันนุ่มนะ
ดูจุยซี่มากเลยนะ
ใช่ดูจุยซี่นะเรารูดเลย
เพราะว่า first time คิดว่าแบบจะเหนียวเหนียวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีหอมแดงด้วยนะเขาก็จะเสิร์ฟมาคู่กับสลัดนะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มใช่ไหมน้ำ
ใช่เป็นน้ำจิ้ม request ไปว่าอยากได้ซอสพริก
เฮ้ยมันจุยซี่มากเลยนะแบบส้มจิ้มเข้าไป่ก็คือแบบ
ใช
น่ากินมากพี่เพอร์ลินขอกินแบบ
ได้
สดๆดีกว่ากินแบบไม่จิ้มก่อนอยากรู้ว่าแบบ texture เขาจริงๆแล้วมันเป็นยังไง เหมือนเนื้อวัวกำลังดีอ่ะกำลังจุยซี่กำลังแบบเคี้ยวแล้วแบบไม่ติดฟันอะไรโอเคมากได้
มันไม่เหนียว เราสั่งเป็น chilli sauce ไปหนึ่งอันอีกอันนึงเนี่ยเราไม่ชัวร์มันคืออะไรซ้ำ เหมือนซอสพริกศรีราชาซอสมาเขาทำดีนะไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลย
ใช่ใช่อิ่มมากกับการทานอาหารนะคะมีแบบทั้งสเต็กอื่นๆแล้วก็มีเนื้อจิงโจ้ที่เป็น target ของเราในวันนี้เนาะคิดว่า overall เป็นยังไงคะพี่โซยิ
ใช่ใช่ เมนู ประทับใจอร่อยมากอยากกินอีกไม่อยากออกจากร้านนี้เลย
ใช่กู๊ดมากนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ออสเตรเลียหรือมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถมาลองได้เนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม อืม ใกล้กับที่ไหนนะคะ
แถวแถวฝั่ง CBD เลยเดินมาแป๊บเดียวถึงเลยอยู่กลางเมืองซิดนีย์เลย
ไป จองมาก่อนนะชัวร์กว่า
ขอจบการรีวิวใช้ชีวิตในซิดนีย์เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ตัว รีวิว
EP หน้าค่ะบ๊ายบาย